สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพฤหัสที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เครื่องดับคำอธิษฐานตอนที่สอง ข้อท่องจำ ท่านขอและไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิด หวังได้ไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่าน ยากอบบทที่สี่ข้อที่สาม อ่านยากอบบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงหก อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี เยเรมีย์ สี่สิบถึงสี่สิบสาม เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้พูดถึงเรื่องที่บาปสามารถดับคำอธิษฐานของเราได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ดับคำอธิษฐานคือ การไม่อธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านต้องเข้าใจว่าพระเจ้ามีแผนสำหรับชีวิตของท่าน และต้องการนำท่านไปสู่จุดจบที่คาดหวังไว้ เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าพระเจ้ามีความคาดหวังเกี่ยวกับท่านอยู่แล้ว ก่อนที่ท่านจะเกิด ดังนั้นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำ รวมถึงคำอธิษฐานที่พระองค์ตอบ ก็เพื่อนำท่านไปสู่จุดจบที่คาดหวังไว้ ท่านไม่สามารถอธิษฐานให้พระเจ้าทรงทำสิ่งที่ขัดต่อพระประสงค์ของพระองค์และคาดหวังว่าพระองค์จะทรงทำสิ่งนั้นได้ หลายคนเคยพูดว่า ฉันขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากพระเจ้ามาเป็นเวลานาน โดยไม่ได้รับคำตอบ สิ่งที่พวกเขาอาจเข้าใจผิดก็คือพวกเขาไม่ได้ตรวจสอบว่าสิ่งที่พวกเขาขอนั้นสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเป็นเพียงความต้องการเห็นแก่ตัวของพวกเขา ยากอบบทที่สี่ข้อที่สาม การขอสิ่งใดนอกเหนือจากพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นการขอที่ไม่ถูกต้อง คำอธิษฐานดังกล่าวจะถูกดับลง และพระเจ้าจะไม่ตอบสนองคำขอเหล่านั้น นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบหกกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร เพราะหลายครั้งเราไม่รู้พระประสงค์ของพระบิดา อย่างไรก็ตาม พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถช่วยให้ท่านอธิษฐานได้อย่างถูกต้องแม่นยำว่าพระประสงค์ของพระบิดาคืออะไร และคำอธิษฐานของท่านจะได้รับการตอบสนอง เมื่อท่านอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ ท่านกำลังอธิษฐานอย่างถูกต้องแม่นยำมาก เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระบิดาผ่านตัวท่าน ลองนึกภาพว่าท่านเป็นเพื่อนกับบุตรชายของประธาน บริษัทแห่งหนึ่ง และท่านสมัครงานในบริษัทนั้น โดยใช้จดหมายสมัครงานที่เขียนโดยผู้อำนวยการในบริษัท และมีบุตรชายของประธาน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้วย เป็นผู้ชี้ขาด เมื่อใบสมัครของท่านไปถึงโต๊ะประธาน ประธานจะไม่สามารถเพิกเฉยได้ เพราะจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับองค์กรและบทบาทที่ท่านสมัครพอดี และเนื่องจากบุตรชายของประธานเป็นผู้ชี้ขาดของท่านด้วยแล้ว ท่านจะได้งานนั้นอย่างแน่นอน เพราะใบสมัครของท่านจะมีเนื้อหาที่ประธานต้องการอย่างแน่นอน และท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุตรชายของเขา หากท่านไม่ต้องการให้คำอธิษฐานของท่านดับลง ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานผ่านท่านในขณะที่ท่านรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์ในพระนามที่ท่านกำลังอธิษฐานอยู่ หัวข้ออธิษฐานที่ดีที่สุดคือ สิ่งที่สร้างขึ้นเพื่อท่านโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หัวข้ออธิษฐานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยสอนข้าพระองค์ให้อธิษฐานตามพระประสงค์ของพระบิดาเสมอ